สวัสดีค่ะ เจอกันในวันนี้ก็คือหัวข้อความสัมพันธ์ของคุณกับจักรวาลนี้นะคะ ไปดูกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา การดูไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ว้าว The Lover ขึ้นมาใบแรกเลย เป็นไพ่ที่ สะท้อนถึงพลังงานของคุณกับจักรวาลได้อย่างแน่นแฟ้น มากๆเลยนะคะ บ่งบอกถึงว่าตัวคุณกับจักรวาลรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือคุณมีพลังงานความถี่เดียวกัน เป็นพลังงานแห่งความรักนั่นเองนะคะ สื่อถึงความกลมกลืนและความสอดคล้องที่คุณได้รับความร่วมมือทางจิตวิญญาณ จักรวาลกำลังจะสะท้อนเจตนาของคุณกลับมาหา ตัวคุณ ยิ่งทำให้คุณได้ใช้ชีวิต ด้วยความจริงใจมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล อย่างกลมกลืนมากขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าคุณมอบพลังงานแห่งความรักมากไปเท่าใด คุณก็จะได้กลับมามาก เพิ่มขึ้นกว่าเดิม Eight of Pentacles นะคะ ใบนี้เป็นการสร้างสรรค์ความเป็นจริงของคุณอย่างแบบ คือคุณจะใช้ความทุ่มเทเป็นอย่างมาก เป็นความสัมพันธ์ของคุณกับจักรวาลที่เชื่อมโยงกันอย่างกลมกลืนผ่าน ความพยายามขยันขันแข็ง คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้รับของขวัญจากจักรวาลแบบ อย่างเฉยเมยนะคะ แต่ว่าคุณก็คือช่างที่มีฝีมือที่สร้างสรรค์โชคชะตาของคุณด้วยตัวของคุณเอง เป้าหมายทุกๆเป้าหมายทุกๆความพยายามทุกๆก้าวเล็กๆที่คุณก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายของคุณล้วนได้รับการยอมรับและก็ สนับสนุนจากจักรวาลทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่ก็คือช่วงเวลาแห่ง ความเชี่ยวชาญและก็ความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไป สั่งสมประสบการณ์ไว้เยอะๆนะคะ มาดูใบต่อไปกันเลย ว้าว The Emperor คุณกำลังได้รับการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ทรงพลังมากๆ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คุณจะทรงพลังในเรื่องของการสร้างอำนาจทางจิตวิญญาณ ตอนนี้คุณกำลัง เรียนรู้ที่จะควบคุมเส้นทางทางจิตวิญญาณด้วยตัวของคุณเอง มีขอบเขตที่ชัดเจนนะสร้างรากฐานที่มั่นคง กับเส้นทางสายนี้อย่างเอาจริงเอาจังนะคะคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นจักรวาลกำลังกระตุ้นให้คุณยอมรับความแข็งแกร่งภายในตัวของคุณ เพื่อสร้างระบบที่สนับสนุนในการเจริญในการเติบโตของ จิตวิญญาณ นะคะคุณกำลังก้าวไปสู่ในจุดที่คุณสามารถควบคุมความเป็นจริงของคุณได้อย่างมั่นใจ มือก็สับไป แม่หมอก็พูดไม่ทันเลย พูดไม่ทันมือ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะThe World แล้วก็ Judgment ขึ้นมา โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ ของคุณกับจักรวาลก็พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความสำนึก พลังแห่งอำนาจนะคะจักรวาลได้ตัดสินแล้วว่า คุณได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้น Judgment ใบนี้ มาบ่งบอกมาการันตีเลยว่าคุณมีความรู้ความสามารถในการตื่นรู้ในการยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้นมากกว่าเดิมเท่า มากกว่าที่ผ่านมานะคะ หลายคน มีคำถามบอกว่าอ้าวตื่นรู้แล้วไม่ตื่นรู้เลยเหรอแม่หมออันนี้ไม่ใช่นะคะในการตื่นรู้ของเรามันก็จะมีการยกระดับของจิตวิญญาณแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน Judgment มาบ่งบอกให้คุณได้ยอมรับความจริงเกี่ยวกับเส้นทางที่คุณสามารถเลือกเดินได้นะคะ ทุกอย่างกำลังถูกเปลี่ยนระบบ ให้คุณวางอดีตแล้วก็ความผิดพลาดต่างๆลงนะคะ The World นี่ก็เป็นไพ่ที่มาเติมเต็มแล้วก็สร้างความสำเร็จ การันตียืนยันความสำเร็จในเส้นทางที่คุณกำลังเลือกเดินณตอนนี้นะคะNine of Swords เก้าดาบขึ้นมาทำไมเอ่ย ปรากฏการณ์ของไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมา จักรวาลอยากจะให้คุณพิจารณาภายในที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะอาจจะเป็นความกดดันฝันร้ายหรือว่าความกังวลต่างๆหรือพลังงานลบอื่นๆสิ่งเหล่านี้มันจะบั่นทอนจิตใจในการเรียนรู้ในการเติบโตของคุณนะคะจักรวาลอยากจะให้คุณ ค่อยๆวางพลังงานลบๆเหล่านี้ลงแล้วก็ค่อยๆปรับทัศนคติให้เป็นบวกมากขึ้นนะคะยังไงก็แล้วแต่ The World ขึ้นมาเนี่ย จักรวาลก็จะตรวจสอบความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับการเป็นหนึ่งเดียวผ่านการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรในช่วงนี้ ให้คุณได้ปรับสมดุลระหว่าง ร่างกายและจิตวิญญาณของคุณ มองเห็นเป้าหมายให้มันลึกซึ้งมากขึ้นในการเดินทางเส้นทางสายนี้นะคะ แม้ว่าอาจจะเป็นเวลาสั้นๆ คุณก็สามารถสัมผัสถึงพลังงานของจักรวาลได้ เพียงแค่คุณลบ พลังงานลบๆออกที่มันเป็นความกดดันเป็นความกังวลอะไรต่างๆ นานาภายในจิตใจของคุณให้เป็นบวกมากขึ้น แล้วก็ ให้คุณรู้สึกถึงสิ่งรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณรู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้แสดงว่าคุณก็เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเองนะคะเพื่อนๆJudgment The Lover ก็บ่งบอกแล้วว่า คุณจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณ ปรับทัศนคติปรับอารมณ์ร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณของคุณให้มันเป็นบวกมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้ว The World ก็จะมาเติมเต็มสร้างความสำเร็จให้คุณ มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้จักรวาลก็ดึงดูดให้คุณได้ทบทวนแล้วก็ยอมรับความจริงเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่มีอยู่ จงเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเองว่าตัวคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือ แม่หมอขยายความ9ดาบที่ขึ้นมา เพราะว่าก็มีความสงสัยอยู่ เอ๊ะทำไม9ดาบขึ้นมา ทีนี้ไปดูคำแนะนำกันเลยนะคะเพื่อนๆ หมายเลข17ไพ่ที่แม่หมอใช้นี่เป็นไพ่เรือนมองนะคะทุกคน หมายเลข17นี่ก็คือเป็นการสื่อสารเป็นข่าวสาร การพูดคุยนะคะ ใบนี้ขึ้นมา นกเป็นสัญญาณเกี่ยวกับ ระบบจักรวาลผ่านการสื่อสารที่เห็นได้ชัดเจนนะ จักรวาลอยากจะส่งสัญญาณต่างๆที่เป็นเรื่องราวให้คุณได้รับรู้ เรื่องราวต่างๆนานามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณอาจจะเห็น ลัคกี้นัมเบอร์บ่อยขึ้นในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีฝันแปลกๆ แล้วก็อาจจะมีปิ๊งแวบอะไรขึ้นมานะคะ ให้คุณจับสายสัญญาณเหล่านั้นให้ดี แล้วก็ ขับเคลื่อนพลังในตัวเองโดยการเคลื่อนไหว หรือการไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดการเรียนรู้นะคะ ใช้พลังงานในการขับเคลื่อนตัวเองด้วย แรงบันดาลใจภายในของคุณ มาดูซิใบที่หล่นมานี่คืออะไร รู้สึกว่าไพ่อยากออกมากนะทุกคนเท่าที่ทำคลิปมานะ ไพ่จะกระโดดออกกระโดดออกเลยก็คือพลังงานก็คือแม่นมากๆนะคะ คือพยายามที่จะให้แม่หมอได้อ่านนะแบบคือไพ่จะต่อเนื่องกันโดยอัตโนมัติเลยนะ ไพ่ดาวที่ขึ้นมานี่ก็เน้นย้ำให้คุณได้ดูทิศทางของจักรวาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือว่าปิ๊งแวบแวบแรกที่แม่หมอได้พูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ให้คุณได้ทบทวนความคิดของคุณอะไรที่มันเป็นไอเดียใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ อะไรที่มันผุดขึ้นมาแวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้คุณสังเกตดีๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นสายสัญญาณจากจักรวาล ที่ส่งมาถึงคุณนั่นเองนะคะ ทั้งนี้เพื่อการสื่อสารที่ดีเพื่อที่จะให้คุณได้มี ความสัมพันธ์ที่ดีรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลในทิศทางที่ถูกต้องในทิศทางที่ควรแล้วก็เหมาะสมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หมดหรือยังเนาะ ขอสัก3ใบแล้วกันนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าจักรวาลจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรอีก น่ะเห็นไหม cross road ขึ้นมาเลย ทางเลือกหรือว่าทิศทางที่พูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะให้คุณศรัทธาในทางเลือกและก็เชื่อมั่นในตัวเองเพราะว่าคุณอยู่ในทิศทางที่จะต้องเลือกนะคะอันนี้เมฆ อะไรที่มันคลุมเครือก็พยายามทำให้มันชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะจิตใจและอารมณ์ของคุณนะคะ บ้าน แม่หมอพยายามไปอย่างเร็วๆเลย ให้คุณเชื่อมั่นในตนเองศรัทธาในตนเองเพราะว่าคุณอยู่ในทิศทางที่จะต้องเลือกเส้นทางบางอย่างหรือ ช่วงนี้คุณกำลังจะพิจารณาในทางเลือกที่มัน ที่จักรวาลได้ส่งสายสัญญาณมาถึงคุณนะคะ ลองนึกดูดีๆซิว่าอะไรที่เป็นสายสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งตรงมาถึงคุณนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้คุณหากคุณมีความรู้สึกไม่ชัดเจนหรือว่าคาดเดาอะไรบางส่วน เกี่ยวกับเส้นทางของคุณอยากจะให้คุณมั่นใจได้ว่า ไพ่ทั้ง3ใบสุดท้ายนี้นะคะที่เป็น ทางแยกเป็นเมฆเป็นบ้านเนี่ยคือจะสื่อความหมายที่ จะสื่อความหมายในการบอกว่าไม่ว่าทางเลือกของคุณจะเป็นอย่างไรให้คุณได้เปิดบ้าน ของตัวเองเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะภาพบ้านที่ขึ้นมาหมายเลข4นี้ ในการเปิดบ้านไม่ได้ว่าเป็นการเปิดประตูบ้านที่คุณอยู่อาศัยนะคะ แต่เป็นการอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นในพื้นที่ของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วปลอดภัยสบายใจแล้วก็มีสมาธิ เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับจักรวาลแล้วก็พลังงานแห่งความรักได้มากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อจะ ให้ตัวคุณได้มีสัมพันธ์ต่อจักรวาลรวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง เพราะว่าจักรวาลณตอนนี้กำลังสนับสนุนให้คุณก้าวผ่านในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ในการฟื้นตัวของสัญชาตญาณที่อยู่ในตัวคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้บรรลุเป้าหมายอย่างมั่นใจจากพลังงานของจักรวาลนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง รอบๆตัวนะคะ แล้วคุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวหรือว่า แปลกแยก แต่อย่างใดนะคะ จงใช้ความรักและความเข้าใจใน ทุกๆส่วนของตัวของคุณเอง แล้วก็ มอง ทั้งจุดแข็งและก็จุดอ่อนของตัวของคุณเองให้เข้าใจว่า ให้เกิดคำถามขึ้นว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ชีวิตของคุณนั้นมีความหมายอย่างไรนะคะ ทั้งสองคำถามนี้มันจะเป็นการหาคำตอบที่มันสามารถตอบโจทย์ อะไรต่างๆให้กับชีวิตของคุณได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนแม่หมอแบบคือทุกคลิปก็จะทำคลิปยาวมากๆ ในคลิปนี้ก็พยายามเร่งด่วนให้แบบรวดเร็วกระชับเอาแต่เนื้อหาล้วนๆเลยนะคะ มีข้อสงสัยใดๆก็เม้นมาได้นะคะทุกคนหรือว่า อาจจะพูดกำกวมหรือว่าพูดไม่ชัดเจนอะไรก็เม้นมาได้นะคะสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในการ มีปฏิสัมพันธ์กับจักรวาลในการ รับความสุขจักรวาลในการรวมเป็นหนึ่งเดียวด้วยพลังแห่งความรักจากจักรวาลนะคะ ยินดีมากๆที่ได้เจอกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่านขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ นี่ก็คือความสัมพันธ์ของคุณกับจักรวาลในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ